มันน้อยนิด
ตีนมัน โอ้
ตัวใหญ่นิดหน่อยนี่
ปลามันน้อยแต่
นี่แค่มันนี่ ไม่รู้แล้ว จะอยู่ลึกๆ
ปลามันน้อย
ตัวนี้มันน้อย
หัวมันก็หลุดออกมาแล้ว นี่ ตรงใบไม้
นี่ก็ดีจัง หัวใหญ่อาจจะอยู่ใต้ก็ได้ ใครจะรู้อ่ะ มันอยู่ในดินอ่ะ ใครจะรู้ แต่หัวหน่อยมันหล่อเขา มันน้อย มันน้อยดูดิ แต่หัวใหญ่อยู่ใต้ดิน ลึกๆ มันก็น้อยโพด โอ้ย มัน
มันเก่า
โอ้ มันอยู่ลึกนี่ มันเก่า นี่ งามว่ะ โอ้ย งามอยู่ตัวนี้
สวยอยู่
เม็ดละคำ เม็ดละคำ นี่ งามบ่นี่ งามไปหนาแล้ว มัน ดินมันสุกๆ ดีเลย ดู โอเคบ่
โอ้
โอเคบ่
โอ้ หัวใหญ่เป็นเรื่อยตัวนี้
โอเคบ่ ดินมันผุผุ
โอ้ งามอยู่จ้า นี่ บ่ใหญ่ปานใดก็หัวสวยอยู่จ้านี่
ผู้เฒ่ากินบ่ปอกฮอดเปลือกเอ้ย จังซี้
เริ่มหายาก หาอึดหายากแล้วจ้ะนี่
อุ้ย
แต่ก็ยังมีเรื่อยๆ อยู่
คนบ่ขุดหลาย มันก็พอมีอยู่
เอาตะกร้ามาให้หน่อย
ถ้ามันไม่แก่ซะก่อน มานั่งตรงนี้สิ อี นี่งามอยู่ดิ บาดจัง บ่ต้องปอกเปลือกเลย อยู่นี่ เปลือกหลาย
มีแต่มันน้อย
มันหน่อยเนาะ ที่สุดของมันอยู่ ต้มกินเลย เด้อ มันงามเลย โอ้ย มันหมด
เสียงนกหลายๆ จ้ะ นกมาหากินปลาข่อน
โอ้ เจ้าจัง มันก็แซงไว้เป็นหมู่หมู่ แซงไว้
หัวมันแซง หัวตะเปาะตะแปะจ้า